ผู้คนประทับใจอะไรในตัวคุณ เมื่อเห็นคุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆมาดูกันเลยนะคะ ผู้คนประทับใจ อะไรในตัวคุณเมื่อเห็นคุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆนะคะ ขอไพ่6ใบนะ The Magician King of Cups สามไม้เท้า Queen of Swords ห้าเหรียญ โคซี่ ผาสุก อบอุ่นสบายนะคะ ห้าเหรียญคืออะไรคะ The Hermit ผู้คนประทับใจ อะไรในตัวคุณเมื่อเห็นคุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆเนาะ เขาประทับใจ การที่คุณเป็นคนที่เป็น The Magician เนี่ยเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดนะเป็นคนที่เซนส์ดีเซนส์แรงมากนะ The Magician เก่งฉลาดรอบรู้นะ The Magician แล้วก็ ไม่ใช่เก่งฉลาดอย่างเดียว การสื่อสารการพูดจา การวางตัว คือเก่งในหลายๆอย่างเลยเนี่ย The Magician เนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองตรงเนี้ย ไพ่ Infinity อยู่บนหัวตรงเนี้ย เนี่ยคุณไม่หยุดหรอกนะ ยังไงชีวิตเนี้ยคุณชอบ ที่จะมองหาความรู้ บางคนก็ หาเงินหาประสบการณ์ในชีวิต หาความรู้อย่างเงี้ย ชอบมากนะในเรื่องการศึกษา หาความรู้หรือว่า ชอบพัฒนาทางจิตวิญญาณเนาะ ชอบที่จะทำอะไรประมาณเนี้ย Queen of Swords เนี่ยผู้คนประทับใจอะไรในตัวคุณเมื่อเห็นคุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆเนี่ย ผู้คนก็ประทับใจในความที่คุณเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ดีนะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ รักความยุติธรรมดี พูดจาตรงไปตรงมาดี เนี่ย นะชัดเจนดีอ่ะ นะ ก็เป็นคนที่ชัดเจนพูดตรงแต่ว่า ในความพูดตรงของคุณคุณก็แบบเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร intelligent เหรอเขาใช้คำว่าอะไร emotional intelligence เหรอ เขาใช้คำว่าอะไร คือเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นคนที่แบบ มีความฉลาดทางอารมณ์อ่ะKing of Cup เนี่ยเนาะ คือเป็นคนที่สามารถจัดการอารมณ์ได้ตรงเนี้ย เนี่ย พูดตรงก็จริงแต่ว่า ก็รู้วิธีการพูดการสื่อสารอยู่เพราะว่าเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นไพ่เซนส์มา2ใบไพ่เซนส์มา3ใบ เซนส์แรงมาก คนระดับครูบาอาจารย์มาดูเรา ระดับเจ้าของกิจการ ระดับครูบาอาจารย์ระดับ คนที่มีองค์ความรู้ระดับสูงเนี่ย มาดูเรากันเยอะนะคะดังนั้นเนี่ย พลังงานตรงนี้ก็เลยแบบมีแต่ครูบาอาจารย์มาเต็มเลยใน เขาเรียกว่าอะไร หลายสาขาอาชีพอะ ครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ ครูบาอาจารย์แค่ เป็นครูที่อยู่ตามโรงเรียนอะแต่เป็นครูบาอาจารย์สาขาอาชีพอื่นๆอย่างเช่นครูบาอาจารย์แบบ ทำเครื่องดื่มเนี่ย ครูบาอาจารย์ที่ทำอาหารทำเครื่องดื่มอะไรจิปาถะครูบาอาจารย์เนี่ย ทุกสายอาชีพเลยมาดูเราเห็นไหมมีทั้งเหรียญ ครูบาอาจารย์สอนในเรื่องของการเงินก็มีเนี่ย เห็นไหมมีทุกอย่างเลย ครูบาอาจารย์ ในการเป็นหมอดูก็มี ครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนก็มีวิชาต่างๆเนาะ มีไพ่ดาบด้วย ไพ่ดาบไพ่ถ้วยไพ่อะไรไพ่เหรียญไพ่อะไร คาถาเหรียญอะไรทุกอย่าง ครูบาอาจารย์เนี่ยปลูกต้นไม้ก็ได้ คือครูบาอาจารย์ที่ไปเนี่ย การต่างประเทศ ครูบาอาจารย์อะไรได้อีก ได้หมดเลยอ่ะ ครูบาอาจารย์สอนภาษาต่างประเทศอะไรได้หมดนะ ทุกสาขาอาชีพเลยไพ่ใหญ่มา ระดับคิงระดับควีนมา ระดับ The Hermit เนี่ยไพ่ครูบาอาจารย์ของแท้เลยเนี่ย แล้วก็ คุณเป็นคนที่แบบว่าไพ่ The Hermit ออกมาเนี่ยเป็นคนที่ คือมีศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มีการยกระดับ สติปัญญาแบบจิตวิญญาณ แล้วเนี่ย มีการพัฒนาการทำในเรื่องราวเหล่านี้ นะ แล้วก็ผู้คนประทับใจอะไรในตัวคุณเมื่อเห็นคุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆก็คือคุณเป็นคนที่ มีความอบอุ่น ใครได้อยู่กับคุณก็รู้สึกถึงความโคซี่ รู้สึกถึงความอบอุ่นสบายรู้สึกถึงความผาสุกตรงเนี้ย นะคะ คุณคือผู้ส่องแสง ส่องสว่างส่องนำทางให้กับผู้คนที่เขา ต้องการความรู้เนี่ย ต้องการทรัพย์สินต้องการความรู้ต้องการ อะไรบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณมีเนี่ยจะเป็นความรู้ในด้านไหนก็ตามเนี่ย นะก็คุณ สามารถเป็นผู้นำที่จะสามารถเนี่ยให้แนวทาง กับผู้คนรอบข้างได้อะเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าคุณมีตะเกียงอยู่ในมือแล้วก็คุณมีประสบการณ์คุณมี จิตวิญญาณระดับสูง คุณได้ยกระดับชีวิตจิตใจจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้นแล้วดังนั้นคุณสามารถ ส่องสว่างส่องนำทางให้กับผู้อื่นได้ตรงนี้ นะคะเพราะว่าคุณมีประสบการณ์มาสูงเนี่ยตรงเนี้ย ประสบการณ์คุณระดับ King of Cup เนี่ยดังนั้นคุณก็เลยเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตในระดับที่ลึกซึ้งมากๆคุณเข้าใจแบบคุณรู้ใจผู้อื่นเห็นไหม ไพ่ถ้วยอยู่ในมือเนี่ย คุณรู้ใจแบบ เข้าลึกถึงจิตใจจิตวิญญาณผู้อื่นนะ คุณเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยอะว่าเขาต้องการอะไร กิจการงานที่เขากำลังต้องการพัฒนาไปเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างตรงเนี้ยคุณจะเข้าใจเขาว่า ตรงเนี้ยคุณต้องเพิ่มเติมอะไรให้เขาบ้างตรงเนี้ย นะคุณจะช่วยเขาให้เขาสามารถพัฒนาต่อยอดชีวิตของเขาไปได้ข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจการงานหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่เขาจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการเงินตรงนี้ หรือว่าในการพัฒนาในเรื่องเซนส์สัมผัสญาณอย่างรู้อะไรต่างๆคุณก็สามารถ แนะนำ ไกด์ไลน์ตรงนี้ให้เขาได้ตรงนี้ แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่า พูดจาชัดเจนตรงประเด็นดังนั้นเนี่ยเวลาที่ใครได้สื่อสารกับคุณเนี่ยเขาจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนไปอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบรู้สึกถึงความแบบว่า ได้รับความกระจ่างได้รับแสงสว่างที่ เขาจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้ตรงนี้เขาก็จะรู้สึกถึงความผาสุกอบอุ่นสบายตรงนี้ เพราะว่าคุณสามารถ ส่องสว่างส่องนำทางให้กับเขาได้ตรงนี้ อยู่กับคุณแล้วแบบรู้สึกถึง ความอบอุ่นตรงนี้ นะคะผู้คนประทับใจอะไรในตัวคุณเมื่อเห็นคุณเป็นตัวของตัวเองสุดๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ครูบาอาจารย์มีข้อความอะไรจะบอกคุณเพิ่มเติมนะ ครูบาอาจารย์มีข้อความอะไรจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะขอไพ่ เอากี่ใบดี2ใบแล้วกันเนาะ ไพ่ใบนี้ slow down you might see what you have never seen before ก็ให้คุณช้าลง เนาะให้คุณแบบช้าลงหน่อย คุณจะเห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ นะคะ ก็ให้คุณใจเย็นๆนะ ให้คุณแบบเดินช้าลงหน่อยก็ได้ในบางครั้งน่ะ คุณจะได้เห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ หรือว่าใจเย็นๆ หรืออะไรประมาณนี้แหละเนาะ slow down เนี่ยเนาะ ใจเย็นๆนะ ไพ่ใบนี้ happiness doesn't mind where it is แปลว่าอะไร ขอแปล ขอใช้ translate หน่อยนะ ไพ่ใบนี้ก็แปลว่า ความสุข ไม่สนใจว่า มันอยู่ที่ไหน ก็คือประมาณว่าถึงคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ย คุณก็สามารถมีความสุขได้นะคะ นะ ถึงคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถมีความสุขได้ในแบบของคุณเนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนาะก็ เรา translate อีกรอบก็แปลว่า ช้าลงหน่อยนะคะ คุณอาจเห็น สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดู คลิปแรนดอมในวันนี้ ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ